ปัจจุบันการแต่งชุดคอสเพลย์กลายเป็นงานอดิเรกที่เป็นที่นิยมมากขึ้นเรื่อยๆเพราะนอกจากความสุขและความสนุกที่ได้สวมบทบาทเป็นตัวละครต่างๆที่เราชื่นชอบแล้วชุดคอสเพลย์ยังสามารถใส่เข้าร่วมงานอีเวนต์ต่างๆเช่นงานปาร์ตี้งานการ์ตูนหรืองานเกมได้อีกด้วยจนสามารถพูดได้ว่าในตอนนี้การแต่งชุดคอสเพลย์ในไม่ใช่งานอดิเรกเฉพาะกลุ่มแต่กลายเป็นงานอดิเรกที่แพร่หลายในวงกว้างเรียบร้อยแล้วและก็แน่นอนว่าสำหรับการแต่งชุดคอสเพลย์สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการเลือกชุดคอสเพลย์ที่ถูกใจนั่นเองดังนั้นในครั้งนี้เราจะแนะนำข้อมูลคร่าวๆเกี่ยวกับที่มาของคอสเพลย์วิธีการเรื่องชุดคอสเพลย์หลากหลายรูปแบบรวมไปถึงจัดอันดับ 10 อันดับชุดคอสเพลย์ยอดนิยมให้ทุกคนได้มีไอเดียกันอีกด้วยถ้าพร้อมแล้วไปดูพร้อมกันเลยครับ ผลิตภัณฑ์แรกในรายการของเราคือชุดคอสเพลย์หญิง Inuyasha No Brand ถ้าถามว่าชุดคอสเพลย์ชุดไหนที่เป็นที่นิยมมาโดยตลอดก็ต้องบอกเลยครับว่าเป็นชุดมิโกะของตัวละครที่เคียวจากเรื่อง Inuyasha หรืออินายาชะเทพอสูรจิ้งจอกเงินชุดนี้นี่แหละครับเพราะชุดนี้ทั้งสวยงามออกแบบได้เป็นอย่างดีอีกทั้งสะดุดตามีความเป็นญี่ปุ่นและสามารถใช้ไปดัดแปลงเพื่อคอสเพลย์เป็นตัวละครอื่นๆได้อีกด้วยในเรื่องการเย็บร้านนี้ก็ใช้ผ้าคุณภาพดีมีไซส์บอกชัดเจนจึงถือเป็นชุดคอสเพลย์คุณภาพดีราคาไม่ค่อยแพงที่เราอยากแนะนำให้กันในครั้งนี้ครับ ผลิตภัณฑ์ที่ 2 คือชุดคอสเพลย์ชาย Identity V No Brand ชุดคอสเพลย์นั้นไม่จำเป็นต้องมาจากตัวละครในการ์ตูนเสมอไปเพราะหลายๆครั้งการคอสเพลย์เป็นตัวละครในเกมก็เป็นที่นิยมเช่นเดียวกันครับซึ่งสำหรับชุดนี้เป็นชุดของตัวละครชื่ออาเอโซคาในเกมมือถือสุดฮิตอย่าง Identity V นั่นเองโดยจุดเด่นของชุดคอสเพลย์ชุดนี้คือเป็นชุดที่มีลักษณะเหมือนสูททำให้สามารถคอสเพลย์ได้ง่ายไม่ว่าใครก็ใส่ได้นอกจากนี้ยังเป็นชุดที่มีลักษณะที่ไม่สะดุดตาจึงให้สามารถใส่ในชีวิตประจำวันได้อีกด้วยเรียกได้ว่าข้อดีมากมายจนยังไงก็อยากจะแนะนำให้ครับ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือชุดคอสเพลย์หญิง Kaguya-sama: Love Is War No Brand ถ้าใครที่ชอบใส่ชุดสไตล์นักเรียนญี่ปุ่นน่ารักรับรองว่าต้องถูกใจชุดคอสเพลย์ที่เราแนะนำในอันดับนี้แน่นอนครับเพราะว่าชุดคอสเพลย์จากการ์ตูนซีรีส์เรื่อง Kaguya-sama: Love Is War เป็นชุดนักเรียนญี่ปุ่นที่ออกแบบได้ดีจนเป็นที่นิยมในหมู่ player ทั้งในและนอกประเทศนอกจากนี้ยังมีให้เลือกทั้งชุดเครื่องแบบฤดูร้อนที่เป็นแขนสั้นกับชุดเครื่องแบบฤดูหนาวที่เป็นแขนสั้นอีกด้วยหรือสำหรับคนที่อยากจะคอสเพลย์เป็นตัวละครในเรื่องก็มีวิกผมทั้งของตัวละครที่ชื่อคางุยะและจิกะเรียกได้น่าสนใจสุดๆเลยครับ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือชุดคอสเพลย์ชาย Jibaku Shounen Hanako-kun No Brand สำหรับชุดคอสเพลย์ตัวนี้เป็นชุดคอสเพลย์ตัวละครชื่อฮานาโกะคุงจากการ์ตูนซีรีส์เรื่อง Jibaku Shounen Hanako-kun ที่กำลังเป็นที่นิยมเร็วๆนี้ครับสำหรับชุดนี้ที่นอกจากความเท่ดูดีเหมือนกับตัวละครโปรดของเราแล้วรูปแบบชุดนักเรียนญี่ปุ่นนี้ยังสามารถใช้ดัดแปลงคอสเพลย์เป็นตัวละครอื่นที่มีชุดใกล้เคียงกันได้อีกด้วย ที่สำคัญที่สุดก็คือชุดนี้มีระบุขนาดส่วนสูงรอบเอวรอบอกสะโพกและไหล่ที่ชัดเจนทำให้ไม่ต้องห่วงว่าซื้อมาแล้วจะใส่ไม่พอดีตัวเลยครับ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือชุดคอสเพลย์หญิงดาบพิฆาตอสูร No Brand ถ้าถามว่าชุดคอสเพลย์ของตัวละครเสาหลักคนไหนที่เป็นที่นิยมเป็นอันดับต้นๆในการ์ตูนซีรีส์คิเนตสึโนไยบ้าหรือดาบพิฆาตอสูรแล้วก็หลายคนต้องตอบว่าเป็นชุดของตัวละครโคโจชิโนบุเสาหลักแมลงคนนี้แน่นอนครับเพราะนอกจากนิสัยบุคลิกของตัวละครที่ทุกคนชื่นชอบแล้วในแง่ของการออกแบบเสื้อก็ทำออกมาได้สะดุดตาเห็นแล้วทุกคนจำได้จึงทำให้เป็นชุดคอสเพลย์ที่ทุกคนชื่นชอบและเป็นที่นิยมอย่างมากและกลายเป็นอีกหนึ่งชุดคอสเพลย์ที่เรานำมาแนะนำกันในครั้งนี้ครับ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือชุดคอสเพลย์ชายไฮกายู No Brand หลายๆชุดคอสเพลย์อาจจะเป็นเสื้อที่ใส่ได้แค่เวลาเข้าร่วมอีเวนต์หรืองานต่างๆแต่หากเป็นเสื้อตัวนี้แล้วก็รับรองว่าไม่มีปัญหาเรื่องนั้นแน่นอนครับเพราะชุดคอสเพลย์นี้เป็นชุดวอร์มทีมวอลเลย์บอลจากโรงเรียนคาราซุโนะในการ์ตูนซีรีส์เรื่องไฮกายูทำให้มีลักษณะคล้ายชุดวอร์มธรรมดาสามารถใส่ในชีวิตประจำวันได้อย่างไม่เคอะเขินที่สำคัญเสื้อตัวนี้ยังตัดมาให้เย็นสบายใส่ง่ายเหมือนกันกับใส่ชุดวอร์มออกกำลังกายจริงๆเรียกได้ว่าสามารถใส่ได้ตลอดทุกช่วงเวลาเลยครับ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือชุดคอสเพลย์ชายโตเกียวกูล No Brand สำหรับชุดคอสเพลย์เป็นตัวละครคานากิเคนจากการ์ตูนซีรีส์เรื่องโตเกียวกูลเซตนี้เรียกได้ว่าคุ้มสุดๆครับเพราะว่าเป็นเซตรวมตั้งแต่ชุดหน้ากากและวิกสีขาวเรียกได้ว่าครบสมบูรณ์แบบซื้อครั้งเดียวหรือหากต้องการซื้อแยกทีละชั้นก็สามารถทำได้เช่นกันที่สำคัญในเรื่องของขนาดและคุณภาพของชุดก็ทำมาได้เป็นอย่างดีมาระบุสัดส่วนต่างๆชัดเจนและเราก็ขอแอบกระซิบไว้เป็นเคล็ดลับนิดหน่อยว่าวิกสีขาวนี้ไม่จำเป็นต้องคอสเพลย์เพียงแค่ตัวนี้อย่างเดียวแต่ก็สามารถคอสเพลย์เป็นตัวละครอื่นได้ด้วยเรียกได้ว่าคุ้มสุดๆครับ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือชุดคอสเพลย์ชายดาบพิฆาตอสูร No Brand แน่นอนว่าชุดคอสเพลย์ชุดนี้เป็นชุดของตัวละครคามาโดะทันจิโร่ตัวเอกจากการ์ตูนซีรีส์ที่ใครๆก็ต้องรู้จักอย่างคิเนตสึโนไยบ้าหรือดาบพิฆาตอสูรครับสำหรับชุดคอสเพลย์ของตัวละครนี้ก็เป็นที่นิยมเป็นอย่างมากด้วยการออกแบบที่ดีเยี่ยมสะดุดตาเห็นแวบเดียวก็รู้เลยว่าเป็นตัวละครอะไรและนอกจากชุดแล้วอุปกรณ์อื่นๆอย่างวิกผมรองเท้าหรือดาบก็หาได้ง่ายอีกด้วยจึงเหมาะกับ player มือใหม่ที่ชอบการ์ตูนซีรีส์เรื่องนี้หรือตัวละครตัวนี้ที่สุดเลยครับ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือชุดคอสเพลย์ชายปรมาจารย์ลัทธิมาร No Brand สำหรับชุดคอสเพลย์ชุดนี้เป็นชุดของตัวละครเว่ยอูเซียนจากซีรีส์จีนที่เป็นที่นิยมมากที่สุดแห่งยุคอย่างโมดาวซู SXI หรือปรมาจารย์ลัทธิมารนั่นเองครับและสำหรับชุดคอสเพลย์นี้ถือเป็นชุดที่ได้รับคำชื่นชมจากผู้ใช้งานหลายคนว่าเก็บรายละเอียดต่างๆของชุดได้เป็นอย่างดีเนื้อผ้าก็ใช้ของดีมีคุณภาพทั้งยังระบุขนาดและสัดส่วนต่างๆไว้อย่างละเอียดอีกด้วยถ้าใครที่ต้องการสวมบทบาทเป็นปรมาจารย์แห่งอีหลิงแล้วก็ ชุดนี้ต้องเหมาะกับคุณแน่ๆครับ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือชุดคอสเพลย์สำหรับเด็กดาบพิฆาตอสูร No Brand ถ้าถามว่าในตอนนี้การ์ตูนซีรีส์เรื่องใดที่กำลังมาแรงที่สุด รับรองว่าร้อยทั้งร้อยคำตอบคงต้องเป็นคิเมตสึโนไยบ้าหรือดาบพิฆาตอสูรอย่างแน่นอนครับ และสำหรับชุดคอสเพลย์ดาบพิฆาตอสูรสำหรับเด็กที่เราแนะนำในครั้งนี้ นอกจากจะมีชุดของตัวละครโปรดหลายๆตัวอย่างเช่นทันจิโร่หรือชิโนบุแล้วขนาดและส่วนสูงของเด็กที่เหมาะกับการใส่ก็ถูกระบุไว้อย่างชัดเจน อีกทั้งยังได้รับคำชื่นชมจากผู้ใช้งานจริงว่าเนื้อผ้าและการตัดเย็บทำได้ดีอีกด้วย จึงเหมาะสำหรับเด็กๆที่ชื่นชอบการ์ตูนเรื่องนี้อย่างมากเลยครับ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด